กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC นะครับ มีรายการบั้งไฟนะครับผมที่จะร่วมเข้าทดลองความพร้อมนะครับ ความปลอดภัยในประเพณีบุญบั้งไฟปี 2568 นะครับ เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ นาทีระทึกใจกำลังสิเกิดขึ้นนะครับ กับประเพณีบุญบั้งไฟปี 68 นะครับ นี่คือการทดลองนะครับ มีรายการบั้งไฟมาให้เบิ่งแบบคร่าวๆนะครับผม มาบั้งที่ 1 ส.ราชวงศ์นะครับ ปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองเลยทีเดียวนะครับ ปีที่แล้วฟอร์มสดใสซาบซ่ามากๆเลยนะครับ สำหรับทีมงาน ส.ราชวงศ์ 400 ซ้ำซิมนะครับ 400 เป็นว่าเล่นเลยทีเดียวนะครับ เป็นบั้งไฟแพ้หน่อย เป็นบั้งไฟมือโพงนะครับ ไปติดตามกันเบิ่งนะครับ บั้งที่ 2 ต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับ ปีศาจหางจากแถวใดนะครับ ไปเบิ่งกันนะครับ <laughs> ปีศาจหางนี่บ่ธรรมดาคือกัน ต้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับ คอโจคอสู้นะครับผม ขึ้นไปสุดแล้วยังลากคอล่างขึ้นไปอีกนะครับ นี่ก็ 400 เป็นว่าเล่นคือกัน ต้าพันเปอร์เซ็นต์ บ่ธรรมดานะครับ เป็นบั้งไฟที่สดใสซาบซ่าแห่งยุคเลยทีเดียวนะครับผม บั้งที่ 3 ส.ไพศาลนะครับ ส.ไพศาลก็เป็นบั้งไฟถือว่าฟอร์มถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ผ่านมั่งบ่ผ่านมั่ง แต่ส่วนมากสิผ่านนะครับ ในราคาบ่สูงนะครับ แต่กระจาวซะเป็นส่วนใหญ่ก็มีคือกันนะครับผม มาลุ้นกันไปนะครับ บั้งที่ 4 ทองภักดีนะครับ ปีที่แล้วฟอร์มบ่ค่อยดีปานใดนะครับ บ่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ ทองภักดีนะครับ พลาดท่าเสียทีบ่อยนะครับ ปีนี้ก็สิมาสู้ให้พี่น้องได้เชียร์กันนะครับ สำหรับทีมงานทองภักดีนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับ น้องใหม่แสงตะวันบ่ น้องแสงตะวันนะครับ แสงตะวันนะครับ ขนาดท่อ 2 ของอ้ายยัน ทีมงานทองภักดีนะครับ เก่งเหลือเกินนะครับ บั้งไฟขนาดท่อ 2 300 เป็นว่าเล่นนะครับผม ผ่านรวดลวดเลยทีเดียวนะครับ ฮอตเหลือเกินนะครับ ส่วนบั้งไฟแสน เฮามาลุ้นกันว่าปีนี้สิเป็นจังได โปรดติดตามนะครับ บั้งที่ 5 นะครับ ซุปเปอร์เฮง 88 นะครับผม ค่ายนี้ก็บ่ธรรมดา ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะครับ ก่อนสิติดปิดฤดูกาลนะครับ เป็นบั้งไฟซุ่มไล่แบบแก้วนะครับ หวานเจี๊ยบเป็นว่าเล่นคือกันนะครับ บั้งที่ 6 นะครับ นครดงบังยุคใหม่ขวัญใจประเพณีนะครับผม ปีที่แล้วฟอร์มกะลุ่มๆดอนๆนะครับ บ่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ ปีนี้กะสิมาแก้โตใหม่นะครับ ทีมงานดงบังยุคใหม่นะครับ เดี๋ยวลุงหลอดเป็น FC เพิ่นอยู่นะครับ ให้กำลังแรงใจกันต่อไปนะครับ บั้งที่ 7 อ.เฉลิมพลนะครับ ค่าย อ.เฉลิมพล ปีที่แล้วก็เปิดโตได้สวยงามเหลือเกินนะครับ บ่ว่าสิเป็นบั้งไฟล้านนะครับ ลุงหลอดเคยไปเชียร์ประทับใจเลยทีเดียวนะครับ เฮ็ดบั้งไฟล้านปีที่แล้วบั้งแรกของค่ายขึ้นได้สวยงามผ่านนะครับ แก้วนะครับ งามเหลือเกินนะครับ สุดยอดนะครับผม ท่าน สจ.เล่นะครับ เจ้าของค่ายนะครับผม เก่งเหลือเกินนะครับ ฉายาเด้าฟ้าปีนนะครับ บั้งไฟลำดาบกะผ่านนะครับ กินแบบเจ็บๆ คันๆ แสบๆ ร้อนๆ นะครับ ขวัญใจแม่ฮ้างแม่หม้าย ขวัญใจคนจนนะครับ ขวัญใจสาวๆ นะครับ อ.เฉลิมพล รู้จักแล้วจะรักเองนะครับผม บั้งที่ 8 นะครับ ก้องฟ้านะครับ ก้องฟ้าพระเอกใหญ่ในสนามนะครับ บ่าวก้องนะครับ ปีที่แล้วกะผ่านมั่งบ่ผ่านมั่งสลับกันไปนะครับ เป็นบั้งไฟกะถือว่าค่ายใหญ่มากๆ นะครับผม สู้กันกินกับลูกพาดนะครับ เดี๋ยวเราไปร่วมเชียร์กับอ้ายก้อง หนุ่มรูปหล่อหน้าตาดี ดูมีชาติตระกูลนะครับ ให้กำลังใจก้องฟ้านะครับ บั้งที่ 9 เจ๊เนาสั่งลุยนะครับ เจ๊เนาคนสวยนะครับ บวกเสี่ยละรูปหล่อนะครับผม คิดฮอดเจ๊เนา คิดฮอดเสี่ยละ ไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ เจ๊เนานะครับ ฟอร์มกะดีวันดีคืนนะครับผม บ่ฮู้ว่าดีทางใดนะครับ ส่วนหมัดเด็ดหมัดเดาของเจ๊เนานะครับผม เข้าตรงข้ามตลอดนะครับผม ยอดวิวกะคนเบิ่งหลายคักนะครับผม สงสัยเบิ่งด้วยความหมั่นไส้แล้วบ่ บ่ฮู้นะครับ เดี๋ยวเฮาเจอกันในสนาม เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เจ๊เนาสั่งลุยนะครับผม บั้งที่ 10 นะครับ เทพทัพหลวงนะครับผม ไผคิดฮอดไอ้เทพนะครับ ปีที่แล้วก็ฟอร์มดีอยู่นะครับ ก็บ่ได้ถึงว่าผ่านสดใสซาบซ่าปานใดนะครับ ก็ผ่านมั่งบ่ผ่านมั่ง แต่ก็ถือว่ายังอยู่ในมาตรฐานค่ายบั้งไฟใหญ่นะครับ เทพทัพหลวงนะครับ ฝากไว้อีกทีมงานหนึ่งนะครับ ขึ้นนี่หมุนแต่ต้องนะครับผม บั้งที่ 11 นะครับผม ส.สวรรค์สร้างนะครับผม ผลงานกะดีนะครับ ถือว่าดีนะครับ ปีที่แล้วนะครับ เห็นว่าลำดาบกะบ่แม่นกินง่ายๆ นะครับ สำหรับทีมงาน ส.สวรรค์สร้างนะครับ ลำดาบผ่านเป็นว่าเล่นกะ ส.สวรรค์สร้างนี่แหละนะครับผม โตนเตนโตนเตนไปได้เสยก็เยอะแยะนะครับ เบาได้ผ่านเสยนะครับ สำหรับทีมงาน ส.สวรรค์สร้าง ปีนี้กะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ไปเบิ่งกัน ไปเชียร์กัน บั้งที่ 12 กอดก้อนเมฆนะครับผม <laughs> จะทำเสียงแหลมเพื่อนะครับ กอดก้อนเมฆนะครับผม ผู้ใดอยากไปเชียร์กอดก้อนเมฆนะครับ ลุงหลอดก็แนะนำนะครับผม ให้ไปเบิ่งอย่างใกล้ชิดนะครับผม บ่ธรรมดากันนะครับ กอดก้อนเมฆปีที่แล้วก็สร้างผลงานไว้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ปีนี้ก็อาจจะบ่ทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับ ลุงหลอดคาดหวังคือกันนะครับผม ทีมงานอาจารย์สร้างเพิ่นกะคาดหวังคือกันนะครับ เอาไปร่วมเชียร์กันนะครับ บั้งที่ 13 แสนสิรินะครับผม แสนสิริปีที่แล้วนะครับ ช่วงต้นฤดูกาลเป็นบั้งไฟแพ้หลายนะครับ ต้นฤดูกาลมองว่านะครับเป็นบั้งไฟจอดปอกนะครับ แต่ช่วงท้ายๆ ฤดูกาลนะครับ 400 เป็นว่าเล่นนะครับ เก่งคักนะครับ เก่งมากๆ ราคาต่ำๆ กินได้แบบสบายๆ นะครับผม กินฮอดขนนะครับ ทีมงานแสนสิริ ช่วงท้ายฤดูกาลนี่ดีนะครับ มาเปิดฤดูกาลใหม่สิเป็นจังได โปรดติดตามนะครับ บั้งที่ 14 นะครับ ฟ้าหลังฝน ฟ้าหลังฝน นักสู้สามแผ่นดินนะครับผม เฮาสิได้พบได้พ้อกับช่างเอานะครับผม หายหน้าหายตาไปนะครับผม ช่วงหายหน้าหายตาไปเบิดฤดูกาลบั้งไฟเพิ่นไปเลี้ยงหลานนะครับผม ตอนนี้หลานก็สิใหญ่แล้วนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเฮามาเจอกับช่างเอานะครับผม ฟ้าหลังฝนนะครับ กะสิมานำหมู่นะครับ ปีที่แล้วเพิ่นบอกว่าเจ๋ง เจ๋งอีหลีนะครับ บั้งใดบอกเจ๋ง เจ๋งแน่นอนนะครับผม บั้งใดบอกเบิ่ง มือบ่ค่อยงามกะเบิ่งซื่อๆ นะครับผม บั้งนี้งวดปีนี้นะครับ เอาใจซอยเพิ่นนะครับ สิเป็นจั่งใดนะครับ ผลงานนะครับ ฝากเชียร์เพิ่นนำนะครับ ฟ้าหลังฝนนะครับ บั้งที่ 15 เจนจิรานะครับ แห่งบ้านขุมเงินนะครับผม บวกมอดเทวดาบ่ บ่แน่ใจนะครับ ใกล้มื้อจั่งไปเบิ่งกันว่าสิบวกมอดเทวดาหนุ่มรูปหล่อได้หรือไม่นะครับผม ปีกายกะฟอร์มกะถือว่ากลางๆ นะครับ ผ่านมั่งบ่ผ่านมั่งนะครับ ช่วงต้นๆ รู้สึกว่าสิผ่านดีนะครับ ช่วงท้ายๆ ก็เริ่มสิบ่ผ่านนะครับผม แล้วก็มีช่วงแรกแตกดูๆ คือบั้งไฟเพิ่นเป็นบั้งไฟเก่านะครับ เอาออกมาจุดถิ่มซื่อๆ นะครับผม แต่ตอนนี้เพิ่นก็พัฒนาปรับปรุงแล้วนะครับ ก็เห็นเลข 400 เรื่อยคือกันนะครับ บั้งไฟเก่งๆ ก็หลายนะครับ เจนจิราก็บ่ธรรมดานะครับ ฝากให้กำลังใจเพิ่นนำนะครับ นักสู้แห่งบ้านขุมเงินนะครับ บั้งที่ 16 นะครับผม เก่งเจริญหวานเจี๊ยบนะครับผม ช่วงท้ายๆ ฤดูกาลเก่งมากๆ เลยนะครับ เก่งเจริญนะครับ สมชื่ออีหลี หนุ่มรูปหล่อหน้าตาดีนะครับ หล่อเหลาเอาการนะครับ เล่นกีฬาก็เก่งนะผู้นี้นะครับ เตะตะกร้อก็บ่มีไผอยากให้เล่นนำนะครับ เก่งฮ้ายนะครับ <laughs> นะ เบ็ดบั้งไฟก็เก่งนะครับ ปีนี้ก็มาลุ้นกันนะครับ ช่วงท้ายๆ ฤดูกาลหวานเจี๊ยบเลยนะครับ เก่งมากๆ นะครับ ฟอร์มสิร้อนแรงต่อเนื่องข้ามปี 68 หรือไม่ โปรดติดตามนะครับ บั้งที่ 17 นะครับ สตาร์บอยนะครับผม สตาร์บอยนะครับผม สตาร์บอยนี่บ่บวกไผแล้วนะครับ สตาร์บอยล้วนๆ นะครับผม มาทีมงานวัยรุ่นยุคใหม่นำนะครับ เฮาไปเบิ่งกันนะ วัยรุ่นเฮ็ดนะครับผม ทีมงานสตาร์บอยนะครับผม ลุงหลอดกะเป็น FC เพิ่นอยู่นะครับ เพิ่นก็เป็น FC ลุงหลอดนะครับ ทีมงานสตาร์บอยนะครับ ช่วงต้นฤดูกาลก็เก่งนะครับ กลางๆ ก็เก่ง บัดนี้พอราคามันสูงขึ้น สูงขึ้น ส่วนมากหลังๆ มีแต่จาวกับแพ้ เพราะว่าราคามันสูงนะครับ แทนที่สิกินง่ายๆ แต่ว่าเป็นบั้งไฟเริ่มอัปเกรดระดับนะครับ เริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ราคาสูงขึ้น 48 จังซี้ 47 จังซี้ บั้งไฟได้ 370 380 จาวนะครับผม ก็ถือว่าเป็นบั้งไฟที่เก่งอยู่นะครับ ลุงหลอดก็เอาใจซอยเพิ่นอยู่นะครับ สตาร์บอยนะครับ ฝากไว้นำนะครับ ผู้ใดต้องการหาบั้งไฟนะครับ วัยรุ่นทับวัยรุ่นเฮ็ดนะครับ ไปเบิ่งกันนะครับ สตาร์บอยนะครับ บั้งที่ 18 นะครับ ปอประกาศิษย์นะครับ ปอประกาศิษย์ก็เป็นบั้งไฟที่เก่งอยู่นะครับผม แต่เพิ่นคันราคาบ่สูงนะครับ ผ่านได้นี่หวานเจี๊ยบนะครับ เพราะว่าราคาบ่สูงนะครับ ขึ้นไปได้วางห่างได้นี่กินเลยนะครับผม ปอประกาศิษย์นะครับผม ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ บั้ง กติกาก็มีนะครับ กติกา หนึ่ง คันไหลจำดินจาวนะครับ สอง บั้งไฟมีรูออกข้างจาวนะครับ ข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม นี่ก็คือการวิเคราะห์บั้งไฟ รายการบั้งไฟนะครับ ที่สิเกิดขึ้นเร็วๆ นี้ปี 2568 นะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ งานเริ่ม 7 8 9 มีนา 2568 นะจ๊ะ สมาชิก แล้วเจอกัน